안녕하세요 ก่อนจะไปซื้อของเข้าตู้เย็นนะคะ เราต้องพกถุงไปด้วยนะ ที่เกาหลีนะคะ เขานิยมใช้ถุงผ้านะคะ แต่ถ้าเกิดไม่ได้พกถุงผ้าไปนะคะ ตามห้างหรือที่ต่างๆนะคะ ก็จะมีถุงพลาสติกให้นะคะ แต่ว่าเราต้องซื้อนะ ระหว่างทางนะคะเดินไปห้างนะคะ ก็จะอยู่ไม่ไกลจากบ้านค่ะ จริงๆเราจะมากับโอป้านะคะ แต่ว่าวันนี้อยากมาคนเดียวนะคะ มาถ่ายคอนเทนต์ให้เพื่อนๆดู ที่นี่นะคะ ถ้าเกิดจะข้ามถนนต้องใช้ทางม้าลายนะคะ และก็จะมีสัญญาณไฟจราจรเหมือนกับทางรถยนต์เลยนะคะ ก็เลยทำให้การเดินนะคะ สะดวกสบายมากขึ้นค่ะ ที่เกาหลีนะคะ ใช้รถยนต์นะคะเป็นหลัก ส่วนที่เห็นรถมอไซค์นั่นก็คือรถส่งอาหารค่ะ บ้านเรานะคะ จะซื้อของเข้าตู้เย็นเดือนหนึ่งสองครั้งค่ะ แต่ยังไม่รวมจิปาถะนะคะ ที่แบบเราสั่งเอาในเน็ต ที่เกาหลีนะคะ เขาจะเดินกันเป็นเรื่องปกตินะคะ มาถึงแล้วค่ะลอตเต้ ใกล้บ้านมากค่ะ เข้ามานะคะ เราก็จะมาทำการหยิบตะกร้าแล้วก็รถเข็นนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะไปเลือกตามที่เราต้องการเลยครับ เข้ามานะคะก็จะเจอกับพวกเสื้อนะคะ อันนี้ก็จะคือโพโดนะคะ ก็คือองุ่นนะ อันนี้นะคะก็จะเป็นประเภทพวกผักนะคะ ส่วนวันนี้นะคะเราก็จะเอากระเทียมไปหนึ่งค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกผักนะคะ บ้านเราก็เหมือนกับโลตัสบิ๊กซีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโซนเต้าหู้นะคะ เราก็จะเอาเต้าหู้ไปหนึ่งนะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นประเภทถั่วงอกนะคะ เราก็จะเอาถั่วงอกสำหรับทำคงนามุนนะคะ ต่อมานะคะ ขาดไม่ได้เลยบ้านเราก็คือแตงกวานะคะ เอามาหนึ่งนะ อันนี้ก็จะเป็นพวกฟักทอง มันแก้วบ้านเรานั่นเองค่ะ แล้วก็ทั้งกึ่นแครอทค่ะ แล้วก็ยางผ่าหอมค่ะ หอมหัวใหญ่ก็ขาดไม่ได้เหมือนกันค่ะ เอามาหนึ่ง แล้วก็มันแก้วมาอีกหนึ่ง แล้วก็มันแก้วอีกหนึ่งนะคะ ไม่รู้ว่ามันแก้วพันธุ์อะไรบ้าง อันนี้เขาเรียกว่าลูกอะไรอ่ะ อันนี้นะคะบ้านเราก็ขาดไม่ได้เลยนะคะ มาอย่างนั้นหนึ่งเลยค่ะ เนี่ยเราเห็นสับปะรดพอดีก็เลยหยิบสับปะรดมาหนึ่งนะคะ คิดอยากกินน้ำปั่นสับปะรด อันนี้ก็จะเป็นพวกคิมบับนะคะ เนี่ยนะขนมที่เราชอบ ต่อมานะคะ เราก็จะมาเอาลูกชิ้นไปหนึ่งค่ะ แล้วก็ที่ทำคิมบับนะคะ จากนั้นเราก็มาเอาโซเซจีนะคะ คือบ้านเราชอบมากค่ะลูกชิ้น แต่บอกเลยว่าลูกชิ้นที่ไหนก็ไม่เท่าเมืองไทยอร่อยสุดๆแล้วค่ะ แต่ก็พอทดแทนกันได้ อันนี้ก็คือออหมุกนะคะ คล้ายๆลูกชิ้นปลาค่ะ แล้วก็เอาพวกปูอัดมาด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกอาหารทะเลนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกกุ้งแห้งนะคะ ไว้ใส่อาหารนะคะ อันนี้เราก็จะเอาเนื้อหมูไปหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็มาเอาสามชั้นไปอีกหนึ่งค่ะ ตั้งแต่ทำอาหารมาก็คือหยิบจับแบบว่ารัวๆเลยค่ะ แล้วก็เอากุ้งมาหนึ่งค่ะ แล้วก็มาเอาหมูไปอีกหนึ่งค่ะ คือแป๊บๆคือเต็มตะกร้าแล้วอะนี่นะคะ ขาดไม่ได้ก็คือไก่นะคะ อันนี้นะคะเราก็ไปทำซุกี้กินนะคะ หมูสไลด์ อันนี้ก็จะเป็นพวกโซนเครื่องปรุงนะคะ พวกแป้งอะไรแบบนี้ค่ะ เราก็เอาอันนี้ไปหนึ่งนะคะ เอาไปทอด อันนี้นะคะเราก็จะเอาไปหนึ่งนะคะคาโบนาร่านะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องปรุงในการใช้ทำอาหารนะคะ ก็มีเหมือนบ้านเราเลยค่ะ น้ำปลา ผงชูรส ซอสหอย ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ น้ำเชื่อม แล้วก็พวกอะไรอะบ้านเขาชอบใช้เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ไว้เดี๋ยวมีเวลาจะมารีวิวเครื่องปรุงให้ดูนะคะ อันนี้เราก็จะเอามาหนึ่งนะคะ มายองเนสหนึ่ง โคจูจังหนึ่งนะคะ แล้วก็ซอสหอยหนึ่งค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโซนเครื่องปรุง เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เรายังไม่รู้นะคะ อันนี้ชีสเด็กๆชอบกินมากที่นี่เด็กๆชอบกินชีสนะคะ เอาทูน่ามาด้วย จริงๆเราจะคิดตังเองนะคะ แต่ว่าวันนี้ของเยอะมากก็เลยให้เขาเป็นคนคิดตังให้นะคะ ที่นี่แทบจะอัตโนมัติเกือบหมดทุกอย่างแล้วนะคะ ถ้าเกิดใครอยากทำเองก็สามารถคิดเงินเองได้เลยนะ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ